สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอนะคะ ผัดคะน้าหมูสับค่ะ นะคะ อันดับแรกเราจะตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ วันนี้เราจะโขลกแบบหยาบๆนะคะ จะไม่โขลกให้ละเอียดนะคะ ค่ะเราจะผัดพริกกระเทียมนะคะ ให้ส่งกลิ่นหอมก่อนนะคะ ค่ะพริกกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวอันดับต่อไปเราจะใส่หมูสับลงไปนะคะ ค่ะหมูสับที่เรา เตรียมไว้นะคะวันนี้หมูสับอาจจะแข็งหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศเย็นเราใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เราจะผัดหมูสับให้เข้ากับ พริกกระเทียมนะคะ ให้หมูสุกนะคะ นี่ค่ะเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะอากาศเย็นๆเราทำคะน้าหมูสับกินกับข้าวสวยก็ได้นะคะข้าวต้มก็ได้ค่ะ ใครเบื่อผัดกะเพรานะคะลองมาทำดูนะคะ คะน้าหมูสับค่ะ นี่ค่ะหมูเราสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่คะน้าลงไปนะคะ ค่ะเราจะผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นะคะ FC ท่านใด อยากเอาไปทดลองทำนะคะดูง่ายๆค่ะหลังจากนั้นเราจะเริ่มปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ ด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ ต่อไปจะเป็น ผงปรุงรสนะคะ ต่อไปจะเป็นน้ำตาลนะคะ เราใช้แค่3อย่างนะคะก็ให้ความอร่อยได้แล้วนะคะหลังจากนั้นผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะน่าทานมากเลยนะคะ อากาศหนาวๆนะคะ ผัดทานร้อนๆ นี่ค่ะคะน้าหมูสับของเราเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามช่องครัวบ้านป้า ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ